สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน หนูกร Channel จ้า เข้าป่าขึ้นภูอีกแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกรินไปปล่อยได้พี่น้องมื้อนี้ ไปพี่น้อง มาลุยนำกัน บ่ต้องเว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยเข้าป่านำกันพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองสี่ดอกจ้าหมู่นี่ กำลังจุ่มๆเด้อจ้า ส่งมันมาเด้อ มื้อนี้ก็ได้ จะเปลี่ยนดินนี่นะจ้า ฝนก็ตกรินเด้อพี่น้อง พายุเข้าบ่จัก พ้ออีกแล้วจ้า โงกเหลืองอีกแล้วจ้าพี่น้อง จุ่มงามๆจ้า พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง พ้อเรื่อยๆจ้า จุ่มงามๆเด้อพี่น้อง โงกเหลืองจ้า กระตกประมาณเด้อ ฝนก็ตกรินพี่น้อง เปลี่ยนดินเนี่ยนะจ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้เปื่อย ตัวนี้ได้อยู่จ้า พ้ออีกแล้วจ้า โงกเหลืองจ้า
สองดอก
งามๆเลยพี่น้อง พ้อเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ลุ้นนำกันเด้อจ้า มื้อนี้สิได้หลายบ่ สิได้พอแกงบ่ เห็ดเผิ้งจ้า เผิ้งเขา เห็ดละโงกบานพี่น้อง ดอกแดงมันบาน ไปป่นมาเคลื่อนเสียพี่น้องเอ้ย ป่นใส่อันพริกดิบ เห็ดเผิ้งขาวพี่น้อง พี่น้อง แน่พี่น้อง เห็ดละโงกพี่น้อง
เห็ดละโงกยักษ์
เห็ดละโงกยักษ์อันนี้จ้า ป่นดอกเดียวก็อิ่มพี่น้อง เอาสิเอาน้อยจ้า มันยังแข็งอยู่จ้า กอแดงจ้า โอ้ย เห็ดขาวดินอีกแล้วพี่น้อง วันนี้พ้อเห็ดละโงกอยู่พี่น้อง ฝนก็ตกรินได้พี่น้อง เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดพี่น้องเอ้ย พายุเข้า เห็ดขาวดินอีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดหน้าแดงพี่น้อง หน้าแดงน้อย เห็ดขาวดินแล้วอีกพี่น้องเอ้ย ดอกแข็งดีอยู่ สองดอกพี่น้อง
เปิดออกเบิ่ง บ่เห็น
สองดอก นี่ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแดงพี่น้อง ดอกนี้มันเฒ่า
สองดอก
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่ง
ดอกนี้แข็งดีอยู่ เห็ดหน้านวล ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกยังวะ
โงกเหลือง
โงกเหลืองบ่แนวนี้
แม่น
ดอกน้อยๆ แนวนี้เนาะ
เห็ดละโงกขาวดอกสีใหญ่
พี่น้องมาเบิ่งแหน่ล่ะ เห็ดละโงกเหลืองจ้า อุ้ย ดอกงามแฮงพี่น้อง ดอกสวยๆ เลยจ้า
มีสามดอกพี่น้อง
สามดอก คือว่าซองนี่ดอกนี่ ว่าแฝดนี่ดอกน้อย ต้นเขาหัวหยองพี่น้อง ออกดอกเดียว ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดขาวดิน ดอกหนึ่ง มาพี่น้อง พี่น้อง พอแล้ว
มันพออีกแล้วพี่น้อง
เอาออกก่อน เอาค้อนออกก่อนนะพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นบ่นี่ฮะ
แม่นอยู่ดอกนั่น
มันเกี่ยวกันเนาะ เออ แม่นอีหลีเว้ย
เอาไว้ แม่นอีหลี เอาไว้มื้ออื่นติล่ะ
อื่นยังเหลืองล่ะ มันค่าหางใหม่ซื่อๆ นั่น
เก็บเอา เก็บเอา
พี่น้อง มันอัน ค่าอันงะ หากใหม่น้ำมันดันขึ้นบ่ได้ อุ้ย ดอกงามให้พี่น้องเลย มาเด้อ ฝนก็ตกบ่เซาพี่น้องเอ้ย
พายุเข้า
เออ อีกแล้ว เดี๋ยวตกเดี๋ยวเซา นี่สองดอกพี่น้อง งามเลย ตกมันมาเด้อ
ตกแล้วก็แดดอีกแค่นี้ ว่าเห็ดออกอีก ว่าได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งอีก
สิบ่ออกเรื่อยๆ บ่เนาะ เมื่อวานก็บ่ได้ปานใดได้อยู่นี่เนาะ ก็ได้ดอกจูมอยู่ เห็ดละโงกขาว มื้อนี้ก็ได้อีกเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งอยู่ หาไว้อะ ไปต่อ
ไป ไปทางพี่
มาพี่น้อง มาทางพี่
ไข่
ใช่เหรอ
ไข่เห็ดละโงก ทั้งไข่ทั้งอันนี้นะพี่น้อง กำลังออก
นี่
เก็บ เก็บ
กำลังออกจากโบกเนาะ
เห็ดละโงกเหลือง
โอ้
โอ้ย สองตัวนี้
สองตัวนี้ โอ้ สามพี่
โอ้ย
มันอยู่ในขี้ดินเนี่ย โอ้ย
ไปเห็นอันเดียวเลยว่างั้น ไข่เดียว สองไข่
น้องเอ้ย ด้านขี้ดินมัน เปลี่ยนเนี่ยเด้อจ้า ฝนตกมันอันนี้ใส่
สามไข่
เป็นสามไข่
ไข่เห็ดละโงกเหลืองก็ไข่บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
เก็บเลยน้อง เพราะว่ามันสิว่า โอ้ย มือไปส่วน อีกดอกหนึ่ง
แต่มันใหญ่มันก็ดอกบ่ใหญ่เนี่ย
นี่เด้ ไข่มันสามไข่
สามไข่พี่น้อง
สิไปไกลก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หลงห่อเขา <laughs> หลงกระเป๋าพี่น้องเอ้ย เอาฮอดภูยังคิดพ้อ บ่เห็นอันกระเป๋าในรถ กลับบ่ได้แล้วพี่น้อง ขึ้นมาภูนะ ยกเขาจังสิลงเมือนะ ไป ไปต่อพี่น้อง
ยังไข่เห็ดละโงกขาว
เออ มา มาพี่น้อง ตามมาพี่น้อง
นำขึ้นไป
มันจะแม่เห็ดขาวดิน
ได้หรอ เก็บเอาทีละ เห็ดขาวดิน
ขาวดินหน่อยเพิ่น
นำไปเบิ่งพี่น้อง คุณพ่อเอาไว้ เห็ดละโงกขาว ไข่ ไข่ทั้งกำลังออกพี่น้องเอ้ย
มองมื้อวานนะพี่น้องเอ้ย เนาะ ของเขาเก็บเห็ดละโงกอันข้างวานนี่ล่ะ เขามาเบิ่ง มันได้สินะ นี่ไข่มัน
ไข่หน่อย ไข่ใหญ่
เอาไว้บ่ฮะ เอ้ย งามนี่เนาะ
เอาเลย เพราะว่ามีดมันได้ถืกมันแล้ว
เนาะ
บ่ใหญ่คือเขา
บ่ใหญ่เด้อพี่น้อง หันมีดถืกละ ไปสูนมันบ่ได้ มันบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง เห็ดละโงกจังใดบุญ โอ้ย งามแฮง
เมื่อวานก็เอาไว้ไข่หนึ่งก็บ่ใหญ่เนาะ
เออ ไข่พี่น้อง ที่ยังมีไข่ยังอยู่นี่ พี่เด้ ไข่นี่หลายข่อยจับ เออ เมื่อวานนี่มันบ่ใหญ่เลย หนึ่งสองไข่ กำลังดันขี้ดินขึ้น พ้อไข่พี่น้อง
พ้อไข่อีกแล้วพี่น้อง
สามไข่
แถวใกล้ๆ
สามสี่ไข่น้อมติดกันเนาะ
ใกล้ๆ กันนี่ละ
มุมเดียวกันเนาะพี่น้อง โอ้ย อันสิจ่งไว้มื้ออื่นก็ยามมันบานเนาะ มันถืกฝนใหญ่ไว้
ไปพี่น้อง นำเพิ่นไปเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นพ้อไว้อีกอยู่
พ้อไว้อีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ที่ไหนพี่น้อง เกี่ยวไว้เลยได้นี่
ตายไปเทื่อนึงแล้วก็บ่เห็นพี่น้อง กลับมาอีกเทื่อสองจังเห็น
งามแฮงพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดอก โอ้ย งามแฮงพี่น้อง โอ้ย หม่องเคยเก็บได้พี่น้องนี่ มันสิออกบ่หลายเนาะยามนี้เนาะ ก็บ่แน่คือกันเด้ อาจสิออกอีกไปเรื่อย
ๆ พี่มานั่งฟังพี่
มันบังมือเนาะ
บังมือ
บังมือเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนั่งใหม่ก่อน
เออ เออ นั่นล่ะ เออ
บ่ถืกค่าพี่น้องเอ้ย บังมือเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นดอกของเห็ด งามๆ เลยจ้าพี่น้อง กำลังงามๆ เลยเนาะ มุมเดียวกันเลยพี่น้อง เลยหลายเด้อ โอ้ นี่ดิ 10 ไข่พอดี 10 ไข่พอดีพี่น้อง 10 ดอกพอดีไหม งามแฮง เกี่ยวตัวใหม่ก็น่าแม่นออก เสือมัน โอ้ย เก็บเห็ดขาวดินพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดขาวดินได้หวานพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง
พ้อเห็ดขาวดินพี่น้อง พ้อเห็ดขาวดิน เก็บเห็ดขาวดิน
สองดอก ดอกหนึ่ง
เบิ่งกระตาพี่น้อง
เบิ่งกระตาพี่น้อง ได้แกงแล้วจ้า
ได้แกงแล้ว ไป เอาเบิ่งอีก
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง
งามๆ เลยพี่น้อง งามๆ เลย
งามแฮงเนาะ พี่น้องดูสิ งามแฮง
ไปตัวใดก่อน
เอาตัวผุ้น ตัวผุ้นก่อน
นี่พี่น้อง
ดอกหนึ่งพี่น้อง
ต้มขึ้นไป นี่สองผุ้นตัวนี้
ไป
นี่ นี่
ไป
นี่ดอกหน่อย
โอ้ย ก็บ่เห็นเลยนะ
เอาดอกหน่อยก่อน งามๆ จุ่มๆ เลย
เหยียบเหยียบเลยพี่น้องนี่ นี่ดอกหนึ่ง งามเลย
งามเลย สวยๆ เลย
โอเค เห็ดผึ้งแดงในบ้านพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงขาลาย
แดงขาลายพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้สามดอก เก็บดอกหน่อยก่อน อู้ สี่ดอกพุ่น
อู้ ได้ละ
ไปเด้อ ดอกที่สี่
เปิดออกแน่ บ่เห็น
นี่ดอกที่สี่ พี่น้อง พ้ออีกเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งน้ำอ้อย สามดอก ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งน้ำอ้อย ขานุ่งๆ พี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงขาลาย เก็บเห็ดผึ้งแดงมาเฮ็ดละโงกต่อเด้อพี่น้อง งามแฮงฝาแฝดพี่น้อง เฮ้ย ดอกก็สวยเลยจ้า งามเนาะ
โอ้ งาม เห็ดละโงกเหลืองเนาะ
เหลืองๆ
พี่น้องเอ้ย
ออกส้มๆ เนี่ยเนาะ
เหลืองๆ ส้ม
ๆ งามแฮงพี่น้อง
ส้มๆ แดงๆ ก็มี
เห็ดผึ้งเขาหัวยองพี่น้อง เห็ดผึ้งพี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ้งเขาดง โอ้ย ดอกงามเลย ผึ้งเลือดพี่น้อง ที่สวยเลย แต่ดอกงามๆ นี่พี่น้องเอ้ย แน่ล่ะ งามเลย ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ พี่ พี่ พี่
โอ้ย
เป็นหมู่เลยพี่น้อง
เห็ดผึ้งเลือดพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
งามเลยพุ่น
โอ้ย แต่ดอกงามเนาะ
ตุปุติปิอยู่ ผู้ดีแกง โอ้ย เนี่ยมือบังทีละ
ดอกหนึ่ง
งามงามพี่น้องครับ
ดอกหนึ่งพี่น้อง งามเลย พี่น้อง เห็ดเผิ้งดำนี่ มันดอกน้อยแฮง
สอง
แซ่บเด้อพี่น้อง ดำซื่อๆ ได้นี่ ดำแต่สีซื่อๆ เด้อจ้า แกงแซ่บคือหยังนี่ เห็ดเผิ้ง บางคนเอิ้นเห็ดเผิ้งตับควายเนาะ เผิ้งดำพี่น้อง มันอยากเหลียวบ่เห็นเนี่ยเด้อจ้า มันดำ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกคืองามแท้
ไอ้ตุปุอยู่พี่น้อง โอ้ย
ปาด แต่ว่าเห็ดเผิ้งหยังตัวนี้ เห็ดเผิ้งส้มพี่น้อง มันเฒ่าแล้วบ่เอา เห็ดเผิ้งดำอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง
เห็ดแซ่บ เห็ดมักพ่อใหญ่ค้อนแนวนี้
เออ สีดำอยู่หั่นแซ่บเนาะ
เออ โอ้ย
เห็นบ่
โอ้ย นี่ละ
โอ้ย กำลังงามเนาะ
เห็ดแซ่บ
แซ่บเด้อพี่น้อง มันมา พี่น้อง เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยจ้า งามๆ เลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งไตไก่พี่น้อง กำลังดอกนิดหน่อยเลย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ เห็ดเผิ้งกำลังดอกจีพี่น้อง กำลังออกอีกพี่น้องเอ้ย งามเลยจ้า เห็ดเผิ้งไตไก่พี่น้อง กำลังเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เอาบ่ เอาโดนเนาะ กำลังเลยพี่น้อง เผิ้งไตไก่พี่น้อง น้ำอ้อยอีกแล้วจ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง อันดอกหนึ่งข้างๆ กันนั่น ตัวนี้เห็ดเผิ้งอันนี้พี่น้อง เหลือง โอ้ย ดอกงามพี่น้อง เบิ่งกะต่าจ้า ส้มกะต่าเลยจ้าพุ่น แต่ดอกงามๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ๆ
บ่ได้แกง มีแต่ดอกนุ่ม
เออ เห็ดละโงกกับเป็นจูม เผิ้งน้ำอ้อยเลยจ้า สวยๆ เลยจ้า น้ำอ้อยอีกแล้วจ้าพี่น้อง สองดอกจ้า ดอกนี้ก็งามพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวพี่น้อง
เรียงกันลัดปากอยู่
งามแฮง นี่ล่ะ โอ้ย เห็ดละโงกน้อยกำพร้าพี่น้องเอ้ย ดอกนี้น้อย เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดว่าง เอาพ้อเห็ดเผิ้งขาวดงในบ้านพี่น้องเอ้ย งามๆ เลยจ้า โอ้ย ขามันกวนน้อยหนึ่ง ดอกหนึ่งพี่น้อง
งามงามเลย
กำลังงามเลยพี่น้อง แน่พี่น้องเอ๋ย จะว่าอีหยังนี่ พญาค้อนได้เราเหยียบ เราเหยียบแล้ว เราจังพ้อ <laughs> นี่พี่น้องติล่ะ นี่ค้อนเราเหยียบ เหยียบแล้วจังเห็นเห็ดพี่น้อง มันดำแฮงนะ เราก็บ่เห็น แกงหวานดีแท้ได้เห็ดอัน โอ้ นี่ดิ กำลังเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้ย หาเก็บอีกเรื่อง เห็ดเผิ้งขาวพี่น้อง แกงดีจ้ะ โงกเหลืองพี่น้อง โงกสีส้มๆ นะ เหลืองๆ นะพี่น้องเอ้ย สองดอกจ้า นี่ปลาหกเนี่ยพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง มือก็สั่นๆ เด้พี่น้องเอ้ย หิวข้าวบ่จักทีพี่น้อง ดอกงามเนาะ โงกหน่อยพี่น้อง ออกดอกหนึ่ง เนี่ย หลุดมือซ้ำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาสรุปเบิ่งเห็ดจ้า เอามากระต่าใหญ่เด้อจ้า มื้อนี้มามื้อนี้ พระเจ้าเห็ดละโงกเห็ดเผิ้งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมานแฮงพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ อื่นก็สิมาอีกอยู่พี่น้อง คันบ่ติดอีหยังนะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้า เพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า ถ้าลุ้นมื้ออื่นนะพี่น้อง